โอ้ย อะไรเนี่ย นี่โอ้ โดนแม่โดนแม่
ลงลงไปข้ามมึงตัวนี้แค่แค่เอารถเก่งเหลือเก่งได้
เออ
คือไปของก็บอกเก่งว่า
เออคือบอลเก่งมากว่ะ โอ้ยทำวันกูลงเลยนี่ มันบ่หกคือแต่ก่อนแล้วนี่
รอ
บอ
ขั้นห่าวมันอยู่ตัวน้อยบ่มีหยัง
อืม
น้ำเก่งเอวนี่ล่ะตัวเดียว แล้วมันข้ามหา
อืม นี่ลมคือแห้งใช่วะ <laughs> ล่มล่มยังอยู่ได้ อ้าวนี่บริลิมสาครับโดย ขุนเดช <laughs>
โอ้มันมีสองอัน
ฮะ
แบบเลยเป็นบ่
อืม
ตรงนี้แล้วมอรุ่นมอไซค์เก่งได้เลย แอนนี้ โมแมนป้ายเนี่ยบุญ ปฏิ
เอาขี่ ขี่มาโดดเร็วครับ อย่าอย่ามึงลงด่วนเลยลงด่วนเลย เดี๋ยวพอโต้ท่านมาอยู่ นี่หนึ่งตัวมาแล้วครับ เอาอยู่ใส่วะ เอาเนี่ยมาเก็บ
แต่นี่ว่าไปหมดน้องหรอกตัว
ไปน้องไหน
น้องกูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายจุดครับครับ <laughs> เออแต่น้องท่านประธาน ประสิทธิ์
เห็นอยู่บ่เนาะ